เอ้าก็เขาใส่พี่
เอาใส่
คุณยาย
อ้วน
นะใส่กัน
แม่ใส่ได้เลย
เออ
เอ้า
มดโสใส่กัน
เปื้อนแล้วเปื้อนแล้วอ่ะน้องนั่งเก้าอี้ก่อนก็ได้ลูกหมดแล้วเนี่ยลูก
เออน้องหนาวใส่เสื้อใส่ผ้าด้วย ผมบ่มีอะน้องอะ
ไม่ค่อยสบายตัว สาวน้อย สาธุดีดี
หมดแล้วกู เอาเดี๋ยว เฮ้ยเอามาดออกไปเอามาดเอาลูกออกไปมดแดงไฟ
เป็นไฟฮะ
มดแดงไฟ
โอ้
จับ คัน
เนี่ย เป็นหางนะ
เออหมดนะ
หมดไฟตัวนะ
เออเด่นเอาดู
อ้าวมาตามเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อม องค์พุทธะ พระมหาพุทธะ พระปัจเจกพุทธะ พระอรหันต์ พระโพธิสัตว์ องค์พุทธะ ทรงโปรดเป็นประธาน กรรมอันใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย เคยทำร้ายทำลาย เบียดเบียน ต่อองค์พุทธะ ต่อพระสงฆ์ ต่อศาสนา ต่อสัจธรรมคำสั่งสอน กรรมอันใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย เคยทำร้ายทำลาย เบียดเบียน ต่อองค์บรมครู องค์มหาบารมี กรรมอันใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย เคยทำร้ายทำลาย เบียดเบียน ต่อศาสนา ต่อสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ต่อพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย
ต่อพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย
กรรมอันใด
กรรมอันใด
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เคยทำร้ายทำลาย
เคยทำร้ายทำลาย
เบียดเบียน
เบียดเบียน
ต่อองค์คุณบิดามารดา
ต่อองค์คุณบิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ขอเป็นอโหสิกรรม
ขอเป็นอโหสิกรรม
อโหสิ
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 อโหส
อโหสิ
ิ
ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา
วะ
นะ
สี นิจจังวุธาปจายโนจัตตาโรธัมมาวาทันติอายุวันโนสุขัง
ตังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขัง
พ
พาลัง
ลังสาธุสาธุขอให้ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ ในการเสียสละในครั้งนี้เพื่อความไม่ติดไม่ขัดไม่ข้องไม่คาเอาสาธุสาธุสา
สาธุสาธุสาธุ หนูน้อย